ถ้าคุณเป็นผู้เล่น Arena และยังไม่ลองปืนนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับว่ามึงอย่าไปหาลองเลยฮะคุณดูแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าการเล่นปืนกระบอกนี้นะมันเป็นอะไรที่ easy มากถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมกับเจเลกาซี่เนี่ยจะพาไป test กันจะรวยหรือเปล่านั้นอย่าไปดูกัน
แสบกว่าเดิมอะมองใครไม่เห็นอะ
ตาแพ้แสง เปื่อแพ้เปื่อแพ้คุณรันด้วย แพ้แสงหรือแพ้สาวไม่รู้ว่า
เฟิร์สหน่อยบอกว่าหาเมียใหม่ได้แล้ว
แต่บอสบอกรักเฟิร์สหน่อยบอกว่าหาเมียใหม่ได้แล้วเฟิร์สอย่าจมปากกับดีน้องหาเมียใหม่ได้แล้วเฮ้ยหลังมาละ
ใช่
มาละ มากูละ มันคิดว่ามันเจ๋งนะ คิดว่ามันทำกูได้
หลังหายนะใช่ไหม
อืม กูปรับการระยะสั่นเอ้ยปรับความไวไว้เท่าไหร่วะเนี่ยกูยิงไม่โดน
ตาย
อ๋อปรับไปร้อยหนึ่งเจริญพรล่ะโอ้โห มึงทะลิ่งนะ
เฮ้ย
นึกว่า
โอ้โหแม่งเข้าไปทุกดอก วิ่งไปไหนละ
กูเองกูเองกูเอง <laughs>
อืมเวน ไหนล่ะใช่ไหมไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกห้าหมวกห้า เฮ้ยมันโดนอะไรใครนี่
โดนไฟเลยใช่ไหม
โอ้เหี้ยหลังเอ้าเพื่อนตายเลย
เอาเหี้ยเพื่อนตาย มุมไม่กึดไม่กึดอยู่ไม่ได้ ปักยาวอ่ะ
เจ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 
กูกูจะได้ปักยาวไหม
หน้ากู กูเองกูเอง เหี้ยเอ้ยกระสุนหมด ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ
เออ นี่นี่นี่มันล็อกรออยู่ โดดโดดโดด
เหี้ยเอ้ยบอท ตายตัวปะ
ไม่รู้ตายป่ะ ไม่รู้ตายป่ะแต่เหมือนเหมือนจะตายนะไม่ตายก็น็อกอะ เสียงเข้าแบบชิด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 อะเข้าเนื้ออยู่ มันไหนวะให้มี
อย่าได้หน้ากูไอ้เจ มันมันมันคงคิดว่ากูไอ้เฮดโฟแน่เลย
มันเอ พี เอ็กซ์
ใช่เหรอ
เออมัน เอ พี เอ็กซ์ ตัวหน้าพี่
เอาดิ
มาไอสัตว์กูสดกูสดมาดิ พี่ผมสดเลยแล้วกันนะพี่ขออนุญาตสดเลย
เดี๋ยวระวังเองนะ
ไม่รู้ว่าผมสดละ
โอ้ สุด
เม็ดเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูบอกว่าอย่า <laughs> ขึ้นไปอีก
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วชุบไงล่ะน้องนรก
Watch this location.
โอ้โห แล้วมันล็อกกูเฉยเลย
Watch this location.
เนี่ยเนี่ย เพื่อนเฮ้ย เอาเหี้ยเพื่อนน็อกอีกโอ้ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ พี่เอาปืนมามาเล่นไหม
<laughs> มึงไม่ไว้ใจกูอ่ะปืนกูอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ ไม่รู้พี่บอสเอาแม็กมาเยอะ เลย
กี่ตัวเนี่ย
เล่นใน iPad ครับ
เอ้ย
ตายเอามันยิงกันเองไอ้เชี่ย นี่มึงยังบวกกันไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย วิ่งด้วยกันเป็นเพื่อนเลยเวน ดอก
โอ้ยแม่งยิงไปเข้าหน้ามัน <laughs> ข่วย
และไอ้นี่แม่งมาบินโดนเล่น what the
โอ้มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย แม่หนักใจอะไรก็ไม่หนักใจเท่าทีมสุ่มครับแต่ละวันเนี่ยเราต้องเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ฮะไปครับรอบนี้เนี่ยเอา sniper ไปเล่นกันบ้างพบกับผมครับบ๊อบลีสแวก
อ่า โอ้โหหลังก็ยิงหน้าก็ยิง
มึงมึงไหวไหมมึงไหวไหมมึงไหวไหม
เออ
มึงหนีไปก่อน
ไม่เอาผมทุกทางเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กูเอาเองกูเอาเอง โอ้โน
โอ้โห
เฮีย
โอ้โห
มันอยู่ข้างในแล้วนี่หว่าในกำแพงอ่ะ
ใช่มาหาผมนะ
เอ๊ะ เอางงเอางงกำลังงงเฮียมึงโผล่
เฮ้ยกูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
โผล่มาจากไหนนักหนา
โอ้ไม่ทันยกปืนไม่ทัน เดี๋ยวแม่งดิ
เฮ้ยเอาโอ้โหกูว่างงเลยไอ้เหี้ยมันชุบกันไอ้เจ
ใช่เหรอ
เออมึงยิงตายแล้วตัวปะ
ใช่ใช่ตรงนั้นอะ
โอ้โหแสดงมันชุบกัน แม่งกูนึกว่าเหลือตัวเดียวเหลือสองตัว
เพื่อนเราเอาอยู่คนเนี้ย
ใช่เหรอโอ้โหคนนี้แม่งพอเลยเย้ยไม่ทำเลยเลย
เพื่อนเราเอาอยู่
ซีโร่ เองไหวไหมโชว์ไหม เอ้ยเฮ้ยส่งมาส่งมีเฮ้ย
เออดูดิเจ๊ตรงตรงตรงมาตรงมา
เอ้ยไอ้ยา เอาดี เอาเรื่องจัดสเต็ปนักแข่งอ่ะ
ไหนซื้อผมบอกแล้วมีทรงผมเห็นแม่งยิงไอ้ตัวแรกอะ
เอ อมีทรงจัดมีทรงมีทรงมีทรง
Watch this location.
สวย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 
เฮ้ยอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวคำดาวคำดาว อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
ว่า ตัวนี้ไม่ไหนหรอวะ เฮ้ยตัวนี้กูยิงปะเนี่ย อ๋อไอเจยิงนี่หว่า ทำไมเป็นเจวะ
ไหนปะ
ไม่ไม่ไม่
ผมยิงเด็
อ๋อตัวนี้หรือเปล่าวะกูยิงตัวไหนวะไอ้เหี้ยมันมีตัวหนึ่ง อ๋อไม่ใช่
อยู่ข้างหินอะ
Watch this location.
ไม่ใช่แสดงว่ามันชุบมันมีตัวหนึ่งชุบไม่รู้ตัวไหนแหละ
ถ้าไม่กวนจริงนี่ไม่แบนนะ
กลาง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 
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวละ
ป้ากูเอ้ยกูยิงติดกรอบสวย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 
ตาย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 
เฮ้อ
มีปะ
กูแตกมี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 อยู่ตรงบ้านไหนนี่บ้านกลางไม่ไหวแล้วเปิดชิวดูเดี๋ยวมา คนดูเหนื่อยไหมฮะแต่โทษทีนะครับที่ว่าผมเนี่ยไม่เหนื่อยเลยครับและตานี้นี่แหละที่ผมจะรวย
หืม เวลาเราเล็งหน้าบอทแม่งหมุนหมุนเป็นลูกข่างอะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มี step ไงบัตรอะ step จัดอะ
มันยิบมันหมุนหมุนแบบไม่ใช่นะพี่แบบหมุนนะหมุนหมุนหมุนแหละ
ใช่
ซ้ายซ้ายอะ
หน้ากูเลยหน้ากูนะได้ยิงกูละ
โอเคโอเคโอเค
ตายหนึ่ง
สวย เดี๋ยววง
ว้าวกูโดนกดไอ้เจกูกดกูโดนกดกูโดนกด
เออ
ซอยก่อยแน่ต้นไม้ซอยก่อยแน่ต้นไม้ อ่า
โอ้ยแม่งยิงไกลจัด
<laughs> ใช่ใช่ใช่ แม่งต้นไม้กด ดีนะต้นไม้ช่วยชีวิตกูไว้
อุ้ย
เฮ้ยเอา
ไอ้ช็อตหลังเข้า
มึงมาจากไหนนี่เฮียตี้นรก อืม อืมกูลากกูชอบเลย เอาไปอีกหนึ่ง
ไป จะมันอ้อมมาจากไหนตีใหม่อะ
อืม สู่มาแต่มองไหน โอ้ยเพื่อนเราไปสองเลยเหรอ
ใช่
อีอายไอ้เหี้ย จุบได้ไหมน่ะ
อยู่ไปได้ละ
ตรงไหนวะน่ะบอดยิง
อยู่นะไฮอยู่นะไฮ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ในไฮ
ข้างบน
เฮ้ย
Watch this.
บอดหรือคนวะโอ้มั่วไปหมดเลย
ตายตายตาย
สวย
ฝันดีครับ
โอ้ยเฮีย ศพบึ้มเลยนะตรงนั้น คน
ใช่ใช่ พี่พี่จ่ายมาแค่ไหนนะ
ตาย ไอ้ตรง
ตรงไหน
หน้าพี่เลยปืนใหญ่ ปืนใหญ่ปืนใหญ่จะมารูดละ
อ๋อปืน โอเคโอเค
ป้อมปืนป้อมปืน ซ้ายมือมีนะตรงทางออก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 
อู้อู้เต็มเลย บัญญาเต็มเลย ได้
เอ้า ไม่ตายว่ะเจ๊หน้ากูเฮ้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกลัวละจังหวะนี้เพื่อนกูขึ้นแม่งไม่กลัวอะไรเลยทั้งนั้น โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนหลบหน่อยก็ดีโอ้โหแม่งมึงไม่กลัวอะไรเลยเหรอกูถามจริง
ไป
<laughs> นี่ตรง เพื่อนยาปั๊มหน่อยก็ดี โอ้โหโดนหลังตาย เพื่อนเพื่อนกูสดจัดไอ้เหี้ย อยู่ไหนไม่รู้ตรงไหน นั่นนั่นน่ะ เอาดิไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งกับน้องกู เออ สวย เอาเพื่อนเราตายครบสองป่ะเจ ครบสองครั้งแล้วป่ะ เออวะแม่งเอ้ยเพื่อนตายครบสองแล้ว
มันยิงคอกไม้
แม่เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ครับและของเนี่ยบึ้มเลยเรายิงไว้เนี่ยได้เวลาแล้วครับได้เวลาเคลียร์ของ
พอสอดในปุ๊บ
สามเจ็ดสิบ
แสบตา
ปะ อะไรไม่รู้ ยิงไปหกตัวออกสี่ล้านเก้าเฮ้ย มันเข้ามาในไอ้นี่แล้วนะ เนี่ย
ขนาดเลยเหรอ
เออหน้าเลยหน้าก็เจอเลย
จะยิงยาวเลย
เจ๊สองตายสองแล้ว
พี่เอาหมดเลยนะ
โอ้มันยิงกูเจ็บจัดอะ
รอดูก่อนครับ
ไอ้เหี้ยครบสี่เลยเหรอ
จะจะดึงเงินขึ้นมาแล้ว
มึงตายอีกหนึ่ง
พี่พี่โอ้
เฮ้ยเอาไม่ตาย ควยเอ้ยไม่ไม่ตายนี่
ปล่อยแล้ว
เอาทำไมมึงตายเหรอ
ใช่ผมเนาะ
ปืนโอ้โห อะไรเนี่ย
คิดว่าตัวตายตาย
เออ
หลับไปหลับไป พลิบแล้วพลิบแล้ว
รอด
ตัว
สวย เอาเจสมชุบไม่ได้
ไม่ได้
เออบัก
ไกลเกินเนี่ย
หล่อบะ
พี่ต้องไปใกล้ๆเลย
ไม่ ไม่ใช่แกกดออกเหรอพี่
เออนะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่กดออก โอ้บักเจ สมบัก
หายแล้ว
แล้วมันชุบกันขึ้นมาแล้วด้วย
ไม่ได้นะเพื่อนเล็งแล้วเพื่อนเล็งแล้ว เขาแม่นแม่นเขาแม่นแม่น
อืมจัดเลยเพื่อน
เพื่อนค้ำอยู่
โอ้ยกูยิงหัวมึงหลายรอบแล้วนะไอ้ตัวเนี้ย
เพื่อนล็อกเลย
เออ ผมลองให้อยู่ พี่ลองให้อยู่ เออ
เดี๋ยว
ปืนแม่งน่ารักจัด เกมอะพร้อมไหม
อย่างไง ปักยาว
เอ้าเชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนล้ม
เอาเพื่อน พี่คำไปนะ
อืมอืม
ใช่
อืม
ใช่ น่าจะเหลือตัวท้าย
อืมเจ็ดเป็ด
เอาดี เยี่ยมหมดเลยอะ
เออแต่ถึกจัดเลยปืนกู เข้าหัวไปหลายหลายหลายที่อยู่นะดังจึกจึกจึกอะแต่ไม่ไม่ล้มอะ
ที่ที่เอากรอบไหมเอ้ย ยังมีขึ้นอยู่
ก็ก็พี่ได้อยู่ตอนนี้ แม่แล้วได้สี่คนนี้เนี่ยก็อิ่มแป้ไปเลยครับแต่อย่าลืมครับแมตช์นี้เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้น เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็น
บอทเหรอ
คนหรือเปล่า ยิงมาจากไหนวะ
หน้ากู
พี่หาม
หน้ากู
อืมไม่โดน ถึงเนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนวะ ยังล้มอยู่นะเจ
ขอบคุณติดตามใหม่เลยนะครับ
อะยังเหรอ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ยนั่งติ๋มอยู่ตรงเต็นท์ขาวเต็นท์ขาวเต็นท์ขาวหลอกหลอก
ตัวไหน
เฮ้ยไม่โดนไม่ตายเฉยเลยอ่ะ อะไรไปจังหวะนี้ลูกกระสุนมันจะหมดละ เอ้าลูกไอ้เหี้ยลูกลูกปืนหมด เจไม่ติดเลเซอร์มาเหรอ
แม่
สถานการณ์เนี่ยเริ่มเงียบเลยครับพวกผมก็เลยเคลียร์ของพร้อมจะออกกันละ อ๋อที่ที่คนดักตรงไหนสรุป
เฮ้ยโอ้โหเยี่ยมดักทางออกโหเล่นอย่างนี้สัตว์ ทอนในทางออกเลย
เฮ้ยเอ้าคนนี่
อยู่ท่อเลย โอเค
ใช่
Why are you crying?
ยกคอมไปอยู่วัดดีกว่าจ่ายค่าไฟหลวงพ่อ จ่ายค่าจ่ายจ่ายค่าไฟหลวงพ่อดีกว่าลองดู มาออกหลังแล้วเมื่อกี้
ทิ้งเพื่อนเลยเหรอ ไปเลยยาวเลย
หน้ากู ไม่หน้ากู แล้วเดี๋ยวนี้ต้องไงนี่ละ เดี๋ยวนี้ต้องอย่างนี้แล้วก็ดู ดึงปืน
ดึงทิ้ง
<laughs> เชี่ยดึงทิ้งก่อน ไหนวะสรุป
ไม่
<laughs> ใช่เหรอ
อืมหัวสี่
โอ้โห
แล้วอยู่กับผมผมเก็บมา
แม่ง บวชสี่กดกำอะ แต่คนดูอะต้องต้องเกิดมารักเดียวใจเดียวเหมือนผมจริง สตรีมเมอร์ตัวอย่าง ตายหนึ่ง ขาดผมไปแล้วใครจะเจ้าชู้อ่ะ บนบ้าน
นะ จัดไป เฮ้ยบนบ้านปะ
อืมบนบ้านลงมา
เนี่ยวิ่งลงมาแล้ว กระตุกว่ะ เครื่องน่าจะร้อนนะ ก็เลย ถอดสายชาร์จอะเครื่องน่าจะร้อน
ไอ้ไอ้ตรงกำแพงหน้าเรามีนะเจ กำแพง หน้ากำแพงหน้าพี่เนี่ย
live stream กระตุกไหม อืมดูอยู่ โอเค
สไน
อาร์ พี เค ปะ
อืม ก็แกเอ้ยเอายังไม่เคลียร์นี่งั้นอ่ะเพราะว่า dog tag
ใช่
เอา dog tag ไม่มีเลย
อ๋อที่มันไม่มีใช่ไหม dog tag อะว่าหมดไม่หมดโอเค
ใช่ ไม่หมดไม่หมด
รู้วิธีดูละ
ตานี้เนี่ยเราเก็บของไม่ทันครับแอร์โดนขโมยไปแล้วออกดีกว่า
เดี๋ยวผมเชิญเข้าเข้าตีเลย
เอายังมีคนมาดักกูอีก เจ๊
ที่โดนอ่ะ
ระเบิดเออ
รอดเนี่ย
เอ้าโดนระเบิดตัวเอง
ส่วนไม่ได้
แม่งมีแต่ดักทางออก โอ้เฮียกอกู โอ้ตัวนี้ใช้ได้เนาะคุณดูเนาะ ดูมีชั้นเชิงอ่ะดูรวยอ่ะ อืม จังหวะ
มันมันอยู่หินนะโอ้ยเชี่ย
หน้า
ที่ผ่านกดผิด
หน้านี่มีนะ
เนี่ยมันอยู่หินนะ
Watch this location.
เออ
หน้าไหน
หน้า โรงกันน้ำ
แล้ว airdrop ลงไหนนะ
ลงหน้าเรา
Watch this location.
ไป
ตายเปล่าวะ เสียงมาเหมือนเดิมมาละ นี่ ล่วงล่วง ข้างในล่วงนะ
อืมข้างนอกมีข้างนอกมี บนหิน มามึงกับกูเอาพร้อมกัน ไป แต่ข้างในมีอีกตัว ข้างในเพื่อนมันอะ เหมือนนั่งติ่มอยู่ เหมือนจะอยู่แถวหน้าหน้าเลย
โอเคโอเคได้ยินละ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยไม่พ้นเฉยเลยเอ้ยเกือบ ไม่เอ้ยไม่พ้นเฉย กูล้มสักรอบอย่างวะเจ อย่างใช่ปะ
อ่าแต่ยังไงยังไง กระแพงไหน
กำแพงหน้าพี่เลย โอ้ยเฮียของจริงวะ เอ็ม เค
โอเค ปักยาว มีมุมไหนเล่นได้บ้างไหม ใช่
ตายปะ
บ้าน บ้านชั้นสองนะบ้านกลาง เฮ้ยเจ๊จากไหนวะ
เอ้า
เอเอจากไหนวะ
ไม่รู้ บนบ้านตายปะ
ไม่ไม่ ไม่รู้ว่ามันวิ่งลงไปหรือเปล่า มีไหมนะบนบ้านอะ
ไม่แน่ใจวะ เมื่อกี้มันมันเสียงเอื้อตัวหนึ่งอะ เสียงเอื้อแบบเหมือนโดนสไนยิงอะ
นั่นแหละแม่งมีเสียงเอเอ็กอะ
ใช่เหรองั้นก็โดนเอ็กมัน
มีใคร กูจะเป็นลายต่อไปมัน เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรไกลๆเนี่ยปั๊มยามปะ
เจอปะ ป้อมยามก็น่าจะมีสิทธินะ มุมเนี้ย เล่นใครบ้างเล่นกับเล่นกับเล่นกับจีฮะสองคน
มีตัวลางมาก
แล้วก็กับพี่คนหนึ่ง เจให้มาฟาร์ม โดนจากไหนวะ เสียววะ
เอ็กซ์ด้วยเลยเป็นอะ เอ็กเพื่อนปะวะพี่ดูดิ
ไม่แน่ใจเพื่อนมัน เอ อาร์ ดี เอ็ม อาร์ มุมไหนวะ
ไม่มีทรงเนาะ เออ ว่าไปมาดูเรียนโดนเม็ดเดียว เอก หาแม่งไม่เจอด้วยเลยประเด็นอะ
เฮ้ย เอ้าไอตัวนี้มันตีหลังกูยิงไปแล้วนี่ ชูกันมาชัวร์
อันนี้ก็บอทอะ เอ๊ะเอ็ก
ไม่
Target eliminated.
ไข่วะ
เอส เจ เมื่อกี้
Understood.
เฮ้ย แม่งไม่รู้ตีไหนเป็นตีไหนละมั่วซั่วไปหมด เอ็ม เค ใคร
ไม่ใช่ผม
ตัวนี้ไหนนี่ด้วยสวย และตานี้เนี่ยคือคนเยอะสุดๆเลยครับของก็ดีด้วยพวกผมเลยเริ่มเคลียร์ของกันแล้วฮะแต่เชื่อไหมล่ะครับลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับมันเป็นตี้เศษตลอดเลยแล้วมาคนละทิศคนละทางกันหมดเลย เฮียนึกว่าบอท ไม่รู้เริ่มหลุดมาแล้วน่ะ เอเอ sniper อันนี้ก็เอ ดูคนด้วยเด้อ แอล อาร์ ดี เอ็ม อาร์ ก็วะ
Target eliminated.
เฮ้ย
สวย ไม่น่าตัวนั้นแหละน่าจะโดดลงมาไหม
อะไรอยู่วะข้างหลัง
ในไฮ
เอาคนอีกโอ้โหมึงมาจากไหนกันเนี่ยตี้เซ็ตดีด้วย
คนเลย
เอ็ม เค อ่ะ เดินไม่ออก
แสนสี่อ่ะไม่เอาแล้วเหรอไอเพียกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บอะไรมาแล้วมาพี่ออกเลยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยโอ้ ไอ้อะไรอ่ะ
โอ้อีกแล้ว เออ แม่งโชคดีจัดเลยคนดู timing แบบตอนจังหวะน้ำอะไรอย่างเงี้ยหมด
ตายตายตาย
สวยตรงไหนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
มียาไหมครับพี่
Thanks.
ไม่ไม่มีพี่รีบเดินเลยรีบเดินเลยเพราะมันสามนาทีแล้ว
Watch this location.
เฮ้ยกว่าจะจบเจอไอ้หมอนี่เข้าไปเนี่ยเหนื่อยเลยครับมาเจอจังหวะที่ว่าผมเนี่ยหมดทุกอย่างแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นยาน้ำวิ่งหลอดวิ่งคือไม่เหลือเลยครับตามหามาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอกว่าจะหาเจอเนี่ยเล่นเอาเหงื่อแตกเลยครับแอบดีเหลือเกินเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย
ใช้ชีวิตกันคุ้มไหม
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะรอดดู
แม่งโคตรเหนื่อย
ลุ้นระทึก
สี่ล้านแปด และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย